โฮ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 สวัสดีทุกคนอีกแล้วนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการของผมอีกครั้ง BLACKGARDEN อุ๊ย ไอ้เหี้ยมึงร้องทำควยเลยวะ นะ ก็เกมที่ท่านกำลังรับชมอยู่นี้ครับ ก็คือ Don't Starve นั่นเองนะครับผมก็เป็นเกมเออแนว Survival ทู ดี ก็ก็ถือว่าเป็นเกมที่หนุกพอสมควรนะ ผมก็เล่นมาแล้วนะก็ เอ้ย ฟังก์ชันสัตว์ไม่ใช่ไม่ใช่ สูงสูง วิว music อันนี้เดียวพอโอ้ย อันนี้หกโอเค เรียบร้อย แค่นี้ก็พอแล้วนะครับ เกมนี้เป็นเกมที่เออคล้ายๆ Minecraft แล้วก็เก็บของมา craft ของแล้วก็สับหมูกินนะอย่างอย่างอย่างภาพด้านนี้นะครับ ก็ มันก็ก็ก็ใช้ได้อยู่ครับผมก็เกมนี้ก็ อืมก็ก็ดีเกมที่ดีชนิดหนึ่งผมอย่างที่เห็นนะผมเล่นมาแล้วนะผมก็มา make new world ดีกว่านะ ผมเล่นได้วิลสันกับวิลลอมาแล้วนะ เพราะก็ ไอตัวเนี้ยฮะไอ The Anol ตัวที่สามผมก็ยังไม่ได้ฮะดังนั้นเราจะมาใช้วิลสันกันนะ ก็ play ไป Generating World ใหม่ดีกว่านะ เพราะว่ารู้สึกว่าโลกเดิมจะอันตรายเกินไปนะ นี่กระต่ายนะกระต่ายกระต่ายพ่องเป็นไง โอ้นี่มันไม่เหมือนกระต่ายเหมือนกวางไงไม่รู้เฮีย <coughs> ตอนนี้ก็ยังเป็นหวัดอยู่เหมือนเดิมครับผมแต่ก็กำลังจะหายแล้วล่ะ นะผมก็ ภูมิแพ้ ก็เอ้ยไม่ใช่ภูมิแพ้เป็นหวัดบ่อยเขาเรียกเขาเรียกโรคอะไร Ready to play start เลย Say Paul you look เอ้ย you look so good คือไม่ดีนะ That's fine thing the night come เออหาอะไรกินก่อนกลางคืนนะเขาว่างั้นน่ะ นะผมก็เคยเล่นมาแล้วล่ะ จะไม่เหมือน First Play หน่อยก็เล่นอย่างอย่างชำนาญและเชี่ยวชาญ นะครับผม สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับว่าการล่ากระต่ายโดยไม่ต้องใช้แครอทเขาทำกันยังไงนะครับ ผมจะสาธิตในวันนี้ คุณต้องยืนจุดจุดนี้ หลุมอยู่ตรงนี้กระต่ายอยู่ตรงนี้ฮะแล้วก็ attack เลยฮะ โอเคฮะ เราได้เนื้อมาแล้ว เป็นไงล่ะ คนเมพเขาทำกันอย่างนี้ครับ ไม่ แค่ลงแครอทนี่ก็เก็บฮะ เก็บฮะ แต่ว่าไม่ต้องเอาไปล่อกระต่ายครับ กินเองเลยนะ อย่าใส่ใจฮะ ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ กิ่งไม้ แล้วก็หญ้าฮะ หญ้านี่ต้องเก็บไว้เยอะๆเลยฮะ เบอร์รี่ก็เก็บไว้ฮะ ก็เอาไปกินได้ฮะ ส่วนผีเสื้อพวกนี้นะ กินได้ กินได้เหมือนกันนะ แต่เพิ่ม เพิ่มความหิวแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมจะไม่เก็บกินนะ เสียเวลา หญ้าหญ้าหญ้า หญ้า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 โอ้ยแม่งคันจมูกนะ โอเค เรามาตัดไม้ตรงนี้ดีกว่า คือในวันนี้ผมจะเจ็บเก็บของเฉพาะเออให้อยู่รอดในหนึ่งคืนเท่านั้นนะ นะครับผม เอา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  โอเคฮะ เราได้ล็อกมาสามอันแล้ว เอ้ย ให้มันเป็นเลขคู่ดีกว่า สี่อัน โอเค flint flint ต้องเก็บไว้ flint นี่ก็ ก็ โอ้แม่ง โอ้ย ตายตายลิ้นพัน flint นี่ก็ เออสำคัญพอสมควรนะ ก็ ถ้าไม่มี flint คุณก็ไม่มีชีวิตอยู่หรอก เฮ้ย ไก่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  บอกได้ บอกอีกคำหนึ่งนะครับว่าไก่เนี่ยนะ ไอตัวเนี้ยนะฮะ ก็มันจะเพิ่มความหิวให้เราได้เยอะพอสมควรนะครับ แต่ว่ามันล่ายากไอไก่ตัวเนี้ยล่ายากมากเลย เนี่ยดูสิแม่ง นอกจากวิ่งเร็วแล้ว กูต้องใช้อะไรเพื่อล่ามันวะ อยากรู้จังเลยอะ แบบประมาณว่าธนูหรือเปล่าวะ ฮะ หรือยังไงวะ ผมก็ไม่เคย ไม่เคยคราฟธนูมาก่อนนะ คือผมเคยล่าไก่ตัวนี้ได้ครั้งหนึ่งนะ คือ เอ่อ ยังไงล่ะ ผมเอาแครอทไปล่อมันนะ ประมาณสิบกว่าอันนี่แหละฮะ แล้วก็ไปฟันมันฟันมันสุดท้ายครับ ผมก็ได้มันมาฮะ แต่กูต้องเสียแครอทไปตั้ง กูต้องเสียแครอทไปถึงแปดอันเลย แม่งเหลือแครอทอยู่สองอันนะ ตอนนั้นก็ยังไม่ ยังไม่รู้วิธีการล่ากระต่ายโดยไม่ โดยไม่ต้องใช้แครอทเลย ก็ โอ้ย เซ็งชิบหายแม่ง ดังนั้นมัน มันไม่คุ้มนะสำหรับการล่าไอ้ตัวไอ้เหี้ยเมื่อกี้ ดังนั้นเราไม่ล่าดีกว่า เราเก็บหญ้าเยอะๆเลย หญ้าตอนนี้มีแปดอันนะ ก็หาไม่ได้ยัง ยังไม่ได้ครับ ต้องหา หากิ่งไม้อีกเยอะๆเลยฮะ อันนี้เป็นรังแมงมุม อย่าไปยุ่งกับมันนะ เดี๋ยวว่างๆผมจะลองยุ่งกับมันไว้ก่อน ตอนนี้รอให้ชีวิตสีวิไลกว่านี้ซะก่อนนะครับ ตอนนี้ชีวิตรันทดอยู่ ก็ อย่าเพิ่งยุ่งมันเลยดีกว่านะ โอเค เดี๋ยว flint ทั้งสองอันเนี่ย ทำไม flint เยอะอย่างนี้วะ เย่เย่เย่ ถือว่าดีฮะ เออ ลืมบอกไปอะ กด กด Q กด Q กด E เพื่อเปลี่ยนมุมกล้องฮะ เนี่ย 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 เออ กดแท็บเพื่อดู map ดู map ฮะ คล้ายๆ Warcraft นะครับ คล้ายๆ .A อะ เปิด เปิดแสงสว่างไปเรื่อยๆฮะ โอ้นี่ต้องเก็บเยอะๆเลยเนี่ย โอ้โห ใช้ทั้งสี่อันนะ ไม่เป็นไรฮะ craft เลย craft เลย โอ้ย ทรัพยากรหนึ่งเหลือเยอะ โอ้เราเก็บเยอะๆเลยพวกนี้ เฮ้ย แครอท แครอท pick up ก่อน pick up pick up ยับ แย่ โอเคฮะ แม่งลืมจับเวลา ลืมจับเวลาแม่ง กูเล่นมากี่นาทีแล้ว รู้สึกว่าหนึ่งวันเนี่ยจะใช้เวลาห้านาทีหรือเปล่าวะ ในเข็มตรงเนี้ยฮะ นะ สี สีเหลืองคือเวลา เอ่อ คือเวลาตอนเช้าฮะ สีแดงคือเวลาตกเย็น ส่วนสี เอ่อ สีน้ำเงินเนี่ยก็ ไนท์คอม ความมืดเข้ามาเยือนนะ ก็ ถ้าคุณไม่มีคบเพลิงหรือไม่มีกองไฟอะไรก็ ก็ถึงเวลาตายของคุณนะ ไม่รู้ตัวเหี้ยอะไรจะมากินเราก็ไม่รู้นะ ก็ โห จะว่าไป มีครั้งหนึ่งผมเล่นดิวสันนะ แล้วผมไปค้างคืนใน ในป่า ผมไปค้างคืนในป่าใช่ปะ ก็ ไฟดับ โคตรโคตรซวยเลย ไม่รู้ แล้วก็ แล้วก็ตาย ตายหาเลยฮะ ไม่ ไม่รู้เพราะอะไร ใกล้จะตกเย็นแล้ววะ ตัวอะไรก็ไม่รู้แม่ง แดกกูสองครั้งตายอ่ะ โคตรโคตรโหดเลย ขนาดพวกเอ่ออะไรล่ะ พวก เอิ่ม เอออะไรนะ เออแมงมุมอ่ะ เออมันยังตีกูสิบกว่าครั้งยังไม่ตายเลยฮะ เออสำหรับ สำหรับคนที่ไม่รู้นะว่าเพิ่มเลือดยังไงฮะ นี่ฮะ flower ฮะ สามารถเพิ่มเลือดได้ฮะ แต่ว่าเพิ่มได้เฉพาะ เพิ่มได้ เพิ่มได้แค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้นฮะ ก็ตอนนี้เลือดยังเต็มอยู่ยังไม่ต้องเก็บก็ได้ เออ มึงต้องการไฟก็ต้องการไปนะ กูก็จะเก็บของต่อไป <laughs> กู control มึงไม่ใช่มึง control กู มึงเข้าใจไหม ไอ้สัตว์ เฮ้ย เฮ้ย ต้องรีบหนีว่ะ ขอ ขอเตือนนะครับว่า เวลาตกกลางคืนแล้วเนี่ย ห้าม ห้ามเด็ดขาดนะ ห้ามอยู่ใกล้ๆรังแมงมุมเด็ดขาด เพราะว่า เออ พวกแมงมุมมันฆ่าเราได้ฮะ คือมีครั้งหนึ่งฮะ ผมเล่นวิวรอใช่ปะ ผมไปค้างคืนก็ ก็ใกล้ๆรังแมงมุมเลยนะ แมงมุมเป็นฝูงเลยฮะ เข้ามาหาผมฮะ ผมต้องวิ่งหนีมันทั้งคืนนะ สุดท้ายก็วิ่งไม่รอดฮะ ก็ตายหงตายหาไปตามสเต็ปไอ้เชี่ยแม่งยังไม่พ้นแมงมุมอีกเหรอ โอ้ พักแม่งตรงนี้แหละไอ้เหี้ย เออ แมงมุมกากๆ ไอ้สัตว์มึงกากมึงมาเลย มึงมาเลย กูเก็บของก่อนไอ้สัตว์กูกลัวมึง ครับ ความมืดเริ่มมาเยือนแล้ว ก่อกองไฟ ก่อกองไฟ เดี๋ยวรอให้มันมืดจริงๆก่อน โอเคก่อเลย สำหรับกองไฟนะฮะ คนที่กลัวว่า เฮ้ย อันเดียวมันจะพอเหรอวะ พอครับผม มันก็แต่ว่ามันจะริบหรี่หน่อยนะฮะ มันก็พอสำหรับหนึ่งคืนอยู่ คุณก็ไม่ต้องไปก่อสองสาม สองสามสี่อันแล้วฮะ เพราะว่ามันจะเป็นการสิ้นเปลืองทรัพยากรที่คุณหามาได้เปล่าๆ ตอนนี้แม่ง กู กูกล้องในหัวเก็บ flower แดกกินได้นะ เดี๋ยวผมขอ cook นี่ก่อน สำหรับเบอร์รี่ฮะ สามารถ cook ได้ฮะ เอาไม่ใช่ cook ก็เพิ่มความหิวได้เยอะ เยอะมากเลยฮะ ก็เบอร์รี่นี่ กูว่าเบอร์รี่เป็นอาหารหลักฮะ ไม่ใช่เนื้อกระต่ายหรอก เรียบร้อย แอด อ๋อ รู้แล้ว โอ้โห ตั้งนานกว่าจะรู้ เออ เอายแม่งเอ้ย นอกจากเออ มันจะช่วยเพิ่มเลือดของเราแล้วนะฮะ สิ่งที่เรียกว่าดอกไม้ยังสามารถช่วยเพิ่มอะไรเนี่ย โอ้โห ลูกโอ๊กก็ทำได้ฮะ พวกดอกไม้ พวกลูกโอ๊กอะไรพวกนี้สามารถ เออ สามารถเพิ่ม เพิ่มไฟได้ฮะ ก็ฟินเพิ่มได้ไหม ไม่ได้นะฮะ แครอท แครอทคุกเลยฮะ ไม่ต้องไปสนใจ กูไม่กินนะ กูไม่กินนะ เฮ้ย ความหิวแม่งเยอะมากแล้ว เดี๋ยวเนื้อกระต่ายที่เราได้มา โอเค เดี๋ยว คืนนี้เราแดกเนื้อกระต่ายดีกว่า ดูสิครับ จาก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ปิ้ว ปุ๊บ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่พอครับผม แดกแม่งหมดอะโอเค เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ ก็เยอะอยู่อะ ตอนนี้เราอยู่ไม้หญ้าเก้าอันนะ ก็อันนี้ก็ โอ้ มึงเพิ่มแค่นี้มึงเพิ่มทำควยเลย โอ้ สงสัยต้อง เอ่อ ไม่ต้องกลัวฮะว่ามันจะริบหรี่จนถึงเช้า มันไม่ริบหรี่ขนาดนั้นหรอก เพราะว่ามันก็สว่างอยู่นะ มันก็ช่วยให้คุณรอดตายจากคืนหนึ่งได้อะ ก็ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับผม ใช้ได้อยู่ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ คา pickaxe ดีกว่า โอเค ตอนนี้เราได้ pickaxe มาแล้วนะ เก็บไว้ เก็บไว้ เฮ้ย pickaxe ไว้ตรงนี้ดีกว่า เนี่ย เป็นไงล่ะ ยังไม่ดับเลยเห็นไหม โอ้โห เมฟ เมฟ โอ้โห เพิ่งรู้เนี่ยว่าลูกโอ๊กต้องเก็บด้วยอะ เพิ่ม เพิ่ม <laughs> เพิ่มทำควยอะไรวะ ห้อง นี่มันตัด ตัด ตัด ตัดสี่ ตัดสี่ กี่นาทีแล้วนะ สี่นาทีเองเหรอ สี่นาทีรวมกับ เอ่อ ที่ผมไม่ได้จับเวลามา ก็น่าจะ ห้าหก นาทีได้แล้วมั้ง มั้งอะ chop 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 ไอ้สัส เออ ขอจะแตกสัส โอ้เหลือสี่เปอร์เซ็นต์ไม่ได้ฮะ อย่างงี้ต้อง craft งั้นอยู่ไม่ได้ เฮ้ย ตอนนี้กิ่งไม้เหลือน้อยแล้ว เก็บกิ่งไม้เยอะๆเลย หญ้านี่ก็สำคัญสำคัญ ไม่ใช่ว่าไม่สำคัญนะ มันสำคัญมาก เพราะว่าหญ้านี่ก็ใช้ในการก่อกองไฟ ซึ่งจะ เออ เป็นตัวต่อต่อชีวิตของคุณ สี่เปอร์เซ็นต์ ไม่พอแน่เลยวะ ไอ้นี่มันต้องตัดห้าครั้งว่ะ นั่นไงกูว่าแล้ว อืม เรียบร้อยฮะ เฮ้ย อย่าเพิ่งช็อปตอนนี้ดีกว่า ตอนนี้เออรู้สึกว่าผมจะ วนเวียนอยู่ที่เดิมนะ เดี๋ยวผมไปด้านขวาฮะ ตอนนี้เออทุกสิ่งทุกอย่างก็พร้อมสำหรับการเดินทางแล้ว ก็มีล็อกเยอะพอสมควรนะ pickaxe ก็มีแล้ว ก็ เดี๋ยวผมต้องเก็บหญ้าตามทางแล้วก็เสบียง เก็บหญ้าแล้วก็กิ่งไม้ หญ้ากิ่งไม้เสบียงฮะ เก็บไปตามทางเลยฮะ โอเค โอเคเลย เอ้า กูยังไม่เก็บเลย หญ้า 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 ไปเลย ไปเลย เก็บเลย เก็บเลย เดี๋ยวเดี๋ยว เอา เฮ้ย นี่มันชายหาด โอ้โห หาดศรีวิไล ตายแล้ว ตายแล้ว โอ้ ตัน ชิบหาย โอ้ย มาตันอะไรตรงนี้ โอ้ ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวเราหาทาง ปลิ้น ปลิ้นบิ๊กวูด โอ้โห เบอร์รี่ เบอร์รี่ขาดไม่ได้กับเบอร์รี่ อู้ เจอแครอทด้วย โอ้ pick up แม่งหมดอะ แครอทเบอร์รี่ เบอร์รี่แครอทกู pick up หมดอะ โอ้โห แครอทเยอะชิบหายเลย เก็บ เก็บ เก็บเลย เก็บเลย เก็บเยอะๆเลย อือ เยี่ยม แดกเล่นก่อน โอเค เอ้า ตัวเชี่ยเหรอ เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงกระต่าย อ๋อ อยู่ตรงนี้ มาเราเป็นมืออาชีพฮะ เราเป็นโปร เราล่ากระต่ายโดยไม่ต้องใช้ โดยไม่ต้องใช้ โดยไม่ต้องใช้แครอท เรามันโปร professional เรามัน professional อยู่แล้ว ไอ้พวกกระต่ายกากๆเนี่ย มึงวิ่งหนีของมึง วิ่งหนีส่วนหน้ากู มึงก็ตายใช่ปะ เออ คิดได้ไง ความกากไม่ใช่เรื่องตลก เอา กระต่ายหายไปแล้ว pick up อืม โอ้ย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  โอ้เก็บเลย flint flint เออ เก็บเยอะๆเลย อืม glass glass เก็บเลย เก็บเลย Castles of glass Linkin Park โอ้เย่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  ไปเลย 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 อู้ ขาดไม่ได้กับสิ่งนี้ เฮ้ย กระต่าย กระต่ายอยู่ห่างจากหลุมพอสมควร โอ้เยี่ยม เยี่ยม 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 เอ้ย เจอหินด้วย อู้แม่ง เจ๋งสัตว์อะ เอา กระตุก โถ่เอ้ย อย่า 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 อย่าเพิ่งกระตุกตอนนี้ อย่า อย่า โอเค ไม่กระตุกแล้ว ก็ยังกระตุกอยู่นิดหน่อย ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะ เดี๋ยว ตอนนี้เราต้องใช้ pickaxe แล้วฮะ โอเค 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 ไม้ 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 ไม้อะ โอ้โห โอ้โห อะไรเรืองแสง อะไรเรืองแสง pick up rock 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 ชาวร็อก เก็บชาวร็อกเยอะๆเลย โอ้ย อะไรวะ เวลากูจะเก็บทอง อืม สิ่งเรืองแสง ของเรืองแสง ไม้ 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 เออ สำหรับร็อกนะฮะ ผมก็แนะนำฮะ ให้คุณเก็บเหมือนกันนะ เพราะว่าร็อกเนี่ย เนี่ยฮะ อย่างเงี้ย เอ้า เฮ้ย อะไรมากมายวะ โอเค เรียบร้อย ร็อกนะฮะ ตรงเนี้ยฮะ มันก็จะเพิ่มได้ ไม่รู้เอาไว้ทำอะไรฮะ เป็นกองไฟ กองไฟที่ ที่ เอ่อ ทำจากหินนะฮะ แล้วก็ ก็ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ เอ้า แล้วกระต่ายตัวนี้หลุมมันอยู่ตรงไหนวะ ตัวนี้อะ อ๋อ ตรงนี้แน่เลยฮะ แอทแทกเลย ตายห่าน โอเค เดี๋ยวเราไปหาไม้หลุม ไม้ ไม้มี มีไม้ ไม้มี ไม่มี ไม่ใช่ ไม่มี โอ้โห ตรงนี้มีทาง โอ้โห ใช่เลยฮะ ทางสู่แสงสว่าง เก็บ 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 เก็บก่อน โอเค ไปเลย เฮ้ย กระต่าย เราขาดไม่ได้กับ เจอกระต่ายทั้งทีเราต้อง เอา เอาแล้วกระต่ายตัวนี้หลุมมันอยู่ไหนตรงไหนยังไงวะ โอเค เดี๋ยวเราอยู่ตรงนี้ดีกว่า หลุมมึงอยู่ไกลจังเลยนะ โอ้โห มีทางไปดินแดนใหม่ ดินแดนใหม่ด้วย เจ๋งว่ะ ไปเลยฮะ ไปเลย อยู่ไกลปะวะ ถ้าทางจะอยู่ไกลวะ เอ้ย อย่าพึ่งดีกว่า เดี๋ยวพอหายจากวันนี้ หมดวันนี้แล้วเราค่อยไปดีกว่านะครับ โอ้ยเดี๋ยวเราพักแถวนี้ดีกว่านะ นี่แหละเว้ยทำเลแม่งเหมาะเลยฮะ ไม่ใช่ป่าลึกก็โอเคฮะแถวเนี้ยปึ๊บปึ๊บ โอ้โหมีกราสให้ด้วยฮะ อืมต้นไม้ทั้งสามต้นเนี่ยดูดิ โอ้โหโคตรเจ๋งอะ ไม่รู้อะไรกูถือขวานไว้รอแล้ว ขวานนี่รู้สึกว่าจะเอาไป damage เนี่ยจะสูงสุดแล้วครับ chop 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 ไหนคอมแล้ว ปึ๊บ เก็บลูกโอ๊กข้างทาง อุ้ยนี่ของเต็มหมดแล้วอะ ปึ๊บสำหรับล็อกนะครับ จะเต็มแค่ยี่สิบเท่านั้นนะ ก็บอกไว้เฉยๆนะ อืมปลูกปลูกรอบๆเลย อ้าย อุ่นใจ เฮ้ย เสียงอะไรวะ อย่าพึ่งเดี๋ยวกันเดี๋ยว เอาไว้รอเลยอันนึงฮะ ไอ้เหี้ยแม่งเสียงอะไรวะ ครึ่งครึ่งคลืดคลืด ไอสัตว์น่ากลัวชิบหายเลย โอ้โหวิววิวสัน อย่าตายนะมึง เสียงอะไรวะ เอาเสียงหายละ เอ้ย หรือว่าเสียงท้องร้อง เฮ้ย เกมนี้มีท้องร้องด้วยเหรอ โอ้แม่งเจ๋งสัตว์อ่ะ โอ้ยสุดยอดเลย เป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆ อืมหกสิบเก้าฮะ เลขนี้ไม่ใช่เลขมงคลนะ หกเก้าฮะ มันเหมือน หกเนี่ยจะเป็นผู้หญิงฮะ ส่วนเก้าจะเป็นผู้ชายฮะ ก็คิดเอาว่าพวกเขาทำอะไรกัน <laughs> สิบแปดบวกหน่อยนะ โอ้ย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 พอม คุก โอ้แครอทก็ต้องคุก คุกแม่งหมดฮะ เราจะเดินทางไกลทั้งทีก็ต้องคุกคุกคุก โอเคฮะ เรียบร้อย ชาวร็อกเดี๋ยวกู drop กู drop ชาวร็อกทิ้งดีกว่า ไอเชี่ยแม่งตกใจเมื่อกี้นึกนึกว่าเสียงอะไรนะ เอ้ยเดี๋ยว นี่รู้รู้สึกจะหนาวทันทีแล้วก็สำหรับหนทางข้างหน้า หนทางตรงนี้นะฮะผมตรงเนี้ยตรงเนี้ยน่ะ ข้ามสะพานนี้ไปจะมีอะไรรออยู่ข้างหน้านะครับ โปรดติดตามตอนต่อไป See you again yesterday ครับผม บ๊ายบาย